สวัสดีชาว Red Dead ทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับสำหรับคลิป Red Dead Online ว่างๆก็มาอัปเดตกันสักหน่อย หลังจากที่ตัวเกมเนี่ยปล่อยอัปเดตทั้ง ห้า อาชีพมาแล้ว คงถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะมาจัดอันดับทั้ง ห้า อาชีพในเกมกันนะครับ มาดูอันดับที่ ห้า นะครับ ขอส่งให้อาชีพ Naturalist ครับ หรือว่าเป็นเหมือนนักสัตววิทยาเนาะ เหมือนเป็นนักสิ่งแวดล้อม ซึ่งเงื่อนไขอาชีพนี้ต้องใช้ทอง ยี่สิบห้า ครับ โดยจะมีจดหมายส่งมาให้เราเพื่อให้เราไปทำ quest ปลดล็อกสายอาชีพนี้เพิ่มเติมนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเน้นให้ผู้เล่นยิงยาสลบใส่สัตว์ป่า แล้วก็ถ่ายรูปศึกษาสัตว์เพื่อเก็บสแตมป์สะสม แล้วก็จะมี quest สัตว์ป่าระดับ Legendary หรือว่าระดับตำนานนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็เอาของทั้งหมดเนี่ยไปขายให้กับ เอ็น พี ซี เพื่อแลกเงินอีกทีหนึ่ง ปัญหาเนี่ยคือมันจะค่อนข้างน่าเบื่อในช่วงแรกๆ แล้วก็มันทำเงินได้ไม่ได้ไวมาก นอกจากนี้ครับเรายังต้องไล่ยิงยาสลบ จริงๆมันก็นานพอสมควรเลยแหละ เนื่องจากมันได้ อี พี ค่อนข้างน้อยสำหรับการยิงยาสลบใส่สัตว์เนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ สิบ ถึง ห้า เนี่ยนะมันมันได้ค่อนข้างน้อย ถึงแม้ว่าจะเป็นอาชีพที่อัปเดตมาล่าสุดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเกม แต่ก็คงไม่ใช่อาชีพแรกๆที่ควรจะอัพเท่าไหร่ แต่มันจะค่อนข้างต่างกันกับช่วงท้ายเกมนะครับ เมื่อของเราเต็มอาวุธเราเต็ม อาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่คอย boost ให้อาชีพ trader ได้อย่างดี เพราะว่าเราสามารถเอาสัตว์ระดับตำนานเนี่ยเอาไปส่งให้ที่แคมป์ได้ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาล่าสัตว์แบบเยอะก็คือเราเอา Legendary ไปใส่แคมป์ได้เลย อันดับที่สี่ครับก็คืออาชีพ Collector หรือว่าพวกนักล่าสมบัติ พวกนักสะสม ซึ่งเงื่อนไขของอาชีพนี้ก็คือแค่เรามี สิบห้า ทองเราก็สามารถไปปลดล็อกได้เลย จากครั้งแรกที่คุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่ามาดามนาซานะก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ในแมปโผล่ขึ้นมาอยู่แล้วหลังจากที่ตัวละครของเราเลเวลห้านะ อาชีพนี้ก็จะให้ผู้เล่นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ในแผนที่ แล้วก็นำมาขายให้กับมาดามนาซา โดยเราสามารถเลือกว่าจะขายเป็นเซตหรือว่าจะขายเป็นชิ้นก็ได้ ซึ่งช่วงแรกๆที่อาชีพนี้อัปเดตเข้ามาในเกมเนี่ยเป็นอาชีพที่จริงก็คืออาชีพที่โกงอาชีพหนึ่งเพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินได้เร็วที่สุด แล้วก็ในระยะเวลาสั้นๆนะถ้าเกิดเทียบจากสายอาชีพอื่นๆ แต่หลังจากอาชีพนี้มันเพิ่งโดน nerf มาเมื่อประมาณ patch สอง patch ที่แล้ว คือทางเกมเขาแก้ให้ของสะสมที่สุ่มอยู่ในเกมเนี่ยเป็น สามถึงหก วัน หมายความว่าใน สาม วันถึง หก วันเนี่ยเราจะเก็บครบเซตได้หนึ่งเซต มันเลยต้องทำให้ใช้เวลาที่นานขึ้นในการเก็บให้ครบเซต มันก็เลยต่างจาก patch ก่อนๆที่ซึ่งมันจะเกิดในจุดที่ซ้ำๆกัน จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อาชีพนี้หาเงินได้ไวมากๆ เพราะว่ามันล็อกที่อยู่ซ้ำๆวิ่งรอบหนึ่งก็คือได้ สองสามพันเลย คือแบบขายเป็นเซตด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังพอทำได้อยู่ ว่าอาจจะช้าลงนิดหน่อยถ้าเกิดว่าเราเอาขายเป็นเซต แต่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยยังเป็นอาชีพที่ก็ถือว่ายังหาเงินได้ไวอยู่ดีแหละ ว่าอาจจะใช้เวลาที่นานขึ้นอย่างที่บอกเพราะว่ามันมีการสุ่มแยกขึ้นตาม เอ็น อาร์ จี ของมันตาม rank ของมัน อาร์ เอ็น จี อาร์ เอ็น จี เอ็น อาร์ จี ไม่ใช่ละ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในอันดับที่สี่ แต่ว่ามันก็ยังควรจะเป็นอาชีพแรกๆนะที่เหมาะสำหรับมือใหม่สำหรับใครที่ต้องการปั่นเลเวลหรือว่าหาเงินให้ได้เยอะๆในช่วงต้นเกม เพราะว่ามันหาได้ไวจริงๆคืออาชีพนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน อันดับที่สามครับเป็นอาชีพ trader เงื่อนไขของอาชีพนี้ก็คือใช้ทอง สิบห้า ทองเช่นกันเหมือนกับอาชีพ Collector ซึ่งวิธีปลดล็อกก็คือเราจะต้องผ่าน quest Bird of Company ครับก็จะเป็น quest ช่วงแรกๆที่หลังจากที่เราเลเวลห้าแล้วมันก็จะมีจดหมายส่งมาให้เราให้เราไปเจอกันในเมือง ตรงภารกิจนี้จะทำให้ผู้เล่นสามารถซื้อโต๊ะของสายอาชีพได้เพื่อทำสินค้าแล้วก็ส่งของไปขาย คล้ายๆกับ จี ที เอ ภาคห้านะครับ ที่เป็นทำเหมือนธุรกิจมืดอะไรอย่างนี้ จริงๆเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ยากเลยสำหรับช่วงต้นเกม จริงแค่เราล่าสัตว์แล้วก็ขนกลับไปที่แคมป์ของเรา แล้วก็คอยเติมวัตถุดิบ เพื่อให้ เอ็น พี ซี เขาทำสินค้า แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มหาสัตว์ยังไงก็ลองเริ่มจากจระเข้ในเกมครับผมจำได้ว่ามันค่อนข้าง spawn เยอะอยู่แล้วก็ให้ให้หลอดอะให้ค่าของไอตอนที่ช่วงที่เราทำสินค้าเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะจะไปตั้งแคมป์ใกล้ๆแถวนั้นแล้วก็ล่าสัตว์รัวๆไปเลย จริงๆว่าเป็นอาชีพที่เหมาะกับช่วงต้นเกมเหมือนกัน เนื่องจากเงินแล้วก็ อี พี ก็พอได้อยู่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับการเริ่มต้นในช่วงแรกๆ มันก็จะทำให้เราเข้าใจระบบเกมได้ไวขึ้นนะนะ ก็เงินดีด้วย คือถ้าขยันขยันหน่อยคือล่าสัตว์ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้เงินประมาณ ห้าถึงหกร้อย ในเกมละ ที่มันเป็นสกุลเงิน อาร์ ดี โอ นะ ที่มันเป็นแบบเหมือนเงินอะสีเงินอะก็ยังเป็นอาชีพที่ต้องอัพแน่ๆแหละในช่วงแรกๆ คือถ้ามีทองครบก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ อันดับที่สองจะเป็นอาชีพ Moonshiner หรือว่าพวกพ่อค้าต้มเหล้าเถื่อน เงื่อนไขก็คือเราต้อง trader level ห้าก่อน แล้วก็มีทอง ยี่สิบห้า อาชีพต้มเหล้าเถื่อนเนี่ยเป็นหรือว่าไอ้ moonshine เนี่ยเป็นอาชีพที่แพงที่สุดในเกมเลย เพราะว่าเราจะต้อง ปลดล็อก trader ก่อน ซึ่งหมายความว่าเรา การที่เราจะเป็น moonshine เนี่ยเราต้องเสียทั้งหมด สี่สิบ ทองแหละ เพราะว่าเราจะต้องไปปลด trader มาก่อนขั้นหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นอาชีพที่น่าสนใจอยู่ เพราะว่ามันทำได้ไม่ยาก แล้วก็ถ้าเทียบกับทองที่เสียไปก็ถือว่าโอเคอยู่คุ้มอยู่นะ แล้วก็เราสามารถรับภารกิจเนื้อเรื่องจากโรงต้มเหล้าของเราได้เพื่อเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในช่วงแรกๆ คือถ้าเรามามาเล่นทุกวันมารับทุกวันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาอัพตัวฟรีๆเลย คือมันจะเลเวลหนึ่งร้อยเร็วมาก นอกจากนี้มันยังมีพวกอีเวนต์ตามทางเสริมให้เล่นด้วย พวกแบบทำลายแคมป์ทำลายคู่แข่งอะไรเงี้ย ส่วนเงินที่ทำได้จากธุรกิจนี้ถือว่าทำได้ไวมากๆ เพราะว่าหลังจากถ้าเกิดว่าเราอัพขั้นสุดไปแล้วเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีในการต้มเหล้าแล้วก็นำไปขาย แล้วก็ผู้เล่นแค่ขับรถม้าแบบเบาๆหน่อยก็จะได้เงินง่ายๆและอย่างน้อย สองร้อย ในเกม ส่วนที่ยากน่าจะเป็นการหาวัตถุดิบในเกมมากกว่า เพื่อเอามาทำสูตรต้มเหล้าเนี่ยแหละ จริงๆมันจะมีทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบยาก ไอ้แบบง่ายๆเนี่ยคือเราเราแค่หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปในเกม หรือว่าซื้อพวกดอกไม้อะไรในตาม เอ็น พี ซี ส่วนแบบยากนะจำเป็นจะต้องเก็บขวดเหล้าแล้วก็ ดอกไม้ตามแผนที่เพิ่มเติมเพื่อทำสูตรต้มที่ขายได้ราคาที่แพงขึ้น แต่มันก็ยังคงเป็นอาชีพที่ทำเงินได้ไวอยู่ดีอะ แล้วมันก็ง่ายที่สุดแล้วนะ เพราะว่าแบบมันมันมันใกล้อะคือ อย่างอาชีพพ่อค้า trader เนี่ยคือมันจะต้อง ขับรถม้าไปไกลมากเลย แล้วมันใช้เวลาแบบหลายชั่วโมงอะกว่าเราจะเติม เติมวัตถุดิบเต็มหลอดอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมีเวลาล็อกของมัน หลังก็คือไม่ค่อยได้ทำอะไรก็คือแค่มา ต้มเหล้าหาของหาดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ โอเคละเพียงพอ มาดูอันดับสุดท้ายกันบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คืออาชีพ Bounty Hunter เงื่อนไขการปลดล็อกก็คือ ยี่สิบห้า ทอง แล้วก็เราสามารถสมัครได้ที่เมืองโรด มันจะมีไอคอนอยู่ในแมปเลย แล้วก็น่าจะมีจดหมายนะเหมือนเหมือนจดหมายมาแล้ว เดี๋ยวนี้มันปรับใหม่แล้วอะมัน หลังจากที่ลองไปสร้างตัวละครใหม่ก็นั่นแหละ แต่ก่อนมันจะให้อ่านในจดหมาย แต่เดี๋ยวนี้คือมันขึ้นให้ในเมืองเลยมั้ง แล้วก็เพิ่มอีก สิบห้า ทองสำหรับ การเพิ่มเลเวลให้มันสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ปกติอาชีพอื่นๆจะแค่เลเวล ยี่สิบ อาชีพนี้เป็นอาชีพเดียวที่ เพิ่มถึง สามสิบ แล้ว นักล่าค่าหัวก็จะเป็นอาชีพที่ ผมว่าน่าจะเป็นที่นิยมมากที่สุดในเกมแล้วแหละ แล้วก็เป็นอาชีพที่อัปเดตมาไกลที่สุด เพราะว่ามัน เพิ่มเลเวลมาถึง สามสิบ มีของมีอะไรเพิ่ม เยอะแยะ นอกจากนี้มันยังเป็นอาชีพที่ สำคัญก็คือมันมันแจกทองเป็นรางวัลนี่แหละสำหรับทุกค่าหัวที่ผู้เล่นทำสำเร็จจากในเกม คือมันทำได้ง่ายๆเพียงแค่เราไปที่บอร์ดค่าหัวประจำเมืองแล้วก็ เมื่อเรากดรับหรือกดเลือก ตัว ค่าหัวที่เราต้องการมันก็จะเด้งเป็นภารกิจมาให้เราเลย แล้วก็ให้ผู้เล่นไปจับเป้าหมายมาแล้วจับมาเข้าคุกหรือว่าจับตายก็ได้ก็คือจับเป็นหรือจับตายนั่นแหละ แต่รางวัลถ้าถ้าเกิดจับตายก็รางวัลก็อาจจะลดลดลงนิดหน่อย แล้วเราสามารถ ฟาร์มทองได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยถ้าเรา มีทองถึงนะ แต่ก็จะ ติดเรื่อง cooldown นิดหน่อย ของภารกิจ หลังจากที่ผู้เล่นทำทำเสร็จแล้วก็คือเราต้องรอ เพราะว่าเราเราทำติดติดกันไม่ได้มันทำเต็มที่ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนี่แหละ โดยเฉพาะถ้าเป็นค่าหัวระดับ Legendary หรือว่าค่าหัว ระดับตำนานมันจะต้องใช้เวลาที่นานขึ้น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีเพื่อ รีเซ็ตให้เราได้อีกรอบหนึ่ง เราถึงจะสามารถรับมันได้อีกรอบ ก็คือเหมือนเราทำซ้ำวนไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับพวกค่าหัวระดับ หนึ่งถึงสาม ดาวนั่นแหละมันก็จะมี cooldown ของมันนิดหน่อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อาชีพทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอัปเดตเล็กๆนะที่เอามาฝากกัน เผื่อใครยัง ติดปัญหาหรือว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงหรือว่า จะ อัพอะไรก่อนนี้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็คือควรจะต้อง อัพไปทุกทางแหละเพราะว่าโบนัสที่เราได้ก็คือมันจะทำให้เรา สามารถหาทองต่อวันได้เยอะขึ้น คือยิ่งเล่นระยะยาวก็คือเรา ได้ทองเพิ่มขึ้นแน่ๆ คือใครที่ยัง เล่นได้ผ่านช่วงแรกๆนี่ก็น่าจะพอช่วย ตัดสินใจได้บ้างว่าเออจะไปทางไหนดีอัพอาชีพไหนก่อน ส่วนถ้ามีปัญหาเรื่องการเก็บทองก็แนะนำให้พยายาม พยายามตามภารกิจท้าทายประจำวันมันจะเป็นเขาจะเรียกว่า daily challenge อะ ในภาษาอังกฤษในนั้นนะ ถ้าให้เรียกแบบแปลเองก็คือเหมือนเป็นภารกิจท้าทายประจำวันเหมือน เขาจะให้เราไปทำภารกิจง่ายๆอะไรพวกนี้ ในช่วงแรกๆก็จะมีเจ็ดภารกิจนั่นแหละ ในหนึ่งวันเราก็จะได้เต็มที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ ให้ทำควบคู่กับภารกิจสีส้มที่มันเป็นรูปโบกมือในเกมไปก่อนซึ่งมันคือภารกิจ ของแบบคือคนแปลกหน้าที่เขามาจ้างเราอะไรอย่างนี้ รวมๆแล้วน่าจะไม่เกินสิบห้าวัน อาจจะปลดล็อกได้สักหนึ่งอาชีพหรือ ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่า ใครยังไม่คุ้นหรืออะไรอย่างนี้ก็คือมีไว้ในนั้นเบื้องต้นแล้วแต่มันอาจจะเป็น แพทที่เก่าไปหน่อย แต่มันก็ยังทำได้อยู่ คล้ายๆกับในแพทปัจจุบันคือเรา รับภารกิจในเมืองนี่แหละ เอาไว้เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตอีกรอบนึงสำหรับการหาทองเพราะว่ามันก็ มีเพิ่มเติมนิดหน่อย มีไอ้นู่นไอ้นี่เพิ่มขึ้นมา เอาไว้ก็เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตในเกมให้อีกทีนึง ส่วนใครที่ ยังมี คำถามเรื่องนี้ก็ฝากทิ้งกันไว้ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมาตอบ จะได้ช่วยๆกันเล่น จะได้เล่นกันสนุกมากขึ้น ก็เอาไว้เจอกันครับ